สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพัชนีแสงทอง สาขาวิชาชีวเคมีและชีวเคมีเทคโนโลยี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้ออุปกรณ์ปกป้องส่วนบุคคลค่ะ
Smart Lab Platform Lab ปลอดภัย อุ่นใจทุกชีวิต คิดถึงสิ่งแวดล้อม โดยการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
ในหัวข้อที่ สาม สี่จุดสาม นะคะ อุปกรณ์ปกป้องในส่วนของมือและผิวหนัง Hand and Skin Protection Equipment นะคะ จะมีหลายส่วนด้วยกัน ในหัวข้อแรกนะคะ ก็คือถุงมือนะคะ หรือ glove ถุงมือนั้นนะคะ เราจะใช้ในการปกป้องอันตรายที่เกิดขึ้นได้จากแขน ในส่วนของข้อมือแล้วก็มือ การปกป้องนั้นแน่นอนจะเป็นการปกป้องสารเคมี หรือสารชีวภาพ สารก่อโรคต่างๆ ไม่ให้เข้าสู่ผิวหนังของเรานะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับเรา การปกป้องในส่วนของสารเคมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เราใช้นะจากกิจกรรมที่เราทำหรือปฏิบัติการที่เราทำ และปกป้องสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อน หรือแม้กระทั่งนะคะ ส่วนของแหลมคมนะคะที่อาจจะทิ่มแทงเข้ามาในส่วนของผิวหนังของเราได้ นอกจากนี้แล้วถุงมือนะคะก็ช่วยป้องกันในวัสดุนะคะที่อาจจะมีความร้อนจัดหรือว่าเย็นจัด โดยทั่วไปนะคะถุงมือที่เราใช้นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะถุงมือยางก็นิยมนะคะจะเป็นการปกป้องอันตรายจากสารเคมีนะคะหรือว่าเชื้อโรคทางชีวภาพหรือสารก่อโรคนะคะ วัสดุที่ใช้ทำถุงมือมีหลายประเภทด้วยกันนะคะ ตัวอย่างเช่นยางและสารสังเคราะห์ทางพอลิเมอร์นะ ตัวอย่างเช่นยางธรรมชาติ นีโอพรีน พี วี ซี ไวนิล พอลิเมอร์ ไนไตร บิวทิล นะ สารพวกนี้ก็จะเป็นการใช้นะคะในการสังเคราะห์นะคะ บอกก่อนเลยว่าไม่มีถุงมือชนิดใดนะคะที่จะป้องกันสารเคมีนะคะหรือว่าสารชีวภาพได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือทุกอย่างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผู้ปฏิบัติงานจะต้องประเมินความเสี่ยงหรือ risk assessment ของกิจกรรมที่ทำว่าเราสัมผัสกับสารเคมีประเภทไหน สารที่เป็นกรดหรือเปล่า หรือว่าสาร organic solvents นะคะหรือว่า ส่วนของเชื้อก่อโรคต่างๆนะคะเราต้องประเมินความเสี่ยงก่อน เราถึงจะเลือกใช้ถุงมือที่ถูกต้องและเข้ากับงานของเรานะคะสำหรับตัวอย่างมาตรฐานของถุงมือที่ใช้ในปัจจุบัน ในสไลด์นี้นะคะจะยกตัวอย่างมาตรฐานของสหภาพยุโรป ตัวอย่างเช่น อี เอ็น นะคะ อี เอ็น สาม เจ็ดสี่ สองศูนย์ศูนย์สาม นะคะก็จะเป็นถุงมือที่นิยมใช้นะคะแล้วก็ถ้าหากมีมาตรฐานอันนี้เนี่ยสามารถจะใช้นะคะได้กับ Chemical และ Microorganism ได้ หรือมาตรฐานของ อี เอ็น สี่ศูนย์เจ็ด สองศูนย์ศูนย์สี่ นะคะอันนี้ก็จะเป็นถุงมือนะคะที่สามารถปกป้องในสภาวะที่มีอุณหภูมิเย็นจัดหรือร้อนจัดเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละชนิดของมาตรฐานเราก็ต้องกลับมาดูนะคะว่างานของเรานั้นนะคะมีความเกี่ยวข้องกับกิจกรรมประเภทไหนด้วย การเลือกถุงมือที่เหมาะสมนั้นจะต้องพิจารณาคุณสมบัติอย่างน้อยคือ สาม ประการ ประการแรกก็คืออัตราการสลาย หรือเรียกว่า degradation rating degradation rating นั้นจะเป็นอัตราของการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางกายภาพของถุงมือนั่นเอง ตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงของความแข็ง การบวม การหดตัว การแตกหัก เพื่อที่จะบ่งบอกนะคะว่าถุงมือชนิดนั้นเนี่ยใช้งานแล้วก็มีการสัมผัสกับสารเคมีนะคะหรือเชื้อโรคต่างๆเหล่านั้นได้ดีหรือเปล่า ข้อพิจารณาคุณสมบัติที่สองก็คืออัตราการซึมผ่านหรือ permeation rate นั่นหมายถึงตัวของถุงมือนั้นนะคะจะเกี่ยวข้องกับการดูดซับนะคะ absorption นะของสารเคมีเข้ามาอยู่บริเวณพื้นผิวของถุงมือรวมไปจนถึงการแพร่นะคะ diffusion ของสารสารเคมีเข้ามาในถุงมือ และการปลดปล่อยหรือนะคะ desorption ของสารเคมีจากถุงมือนั่นเอง ประการสุดท้ายนะคะคือระยะเวลาที่สารเคมีผ่านเข้าสู่ถุงมือหรือ breakthrough time นั่นหมายความว่าเป็นระยะเวลาที่สารเคมีนั้นนะคะหรือของเหลวนั้นซึมผ่านถุงมือในขณะที่ผู้ปฏิบัติงานว่าซึมผ่านเร็วหรือช้านะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อผู้ปฏิบัติงานทำงานไปเรื่อยๆนะคะเราจะเห็นได้ว่าถุงมือของเราเนี่ยจะเริ่มมีอัตราของการเสื่อมสลาย มีของเหลวหรือสารเคมีซึมผ่าน แต่ละชนิดของถุงมือก็จะมีระยะเวลานะคะที่สารเคมีนั้นจะซึมผ่านถุงมือที่ไม่เท่ากันตัวอย่างเช่นในรูปนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของชนิดถุงมือต่างๆ ตัวอย่างเช่นถุงมือลามิเนตนะคะถุงมือไนไตรที่มีสีเขียวนะคะ ซึ่งในตารางที่เป็นคอลัมน์ทางด้านซ้ายมือจะเป็นชนิดของสารเคมี ตัวอย่างเช่นในสภาวะหมายเลขหนึ่งอะเซตัลดีไฮด์นะคะ ถ้าหากว่านะคะเวลาเราเลือกรหัสโค้ดต่างๆ สีเขียวนะคะแสดงว่าสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ค่อนข้างดี แต่ถ้าในกรณีที่มีสีแดง นั่นหมายถึงว่าถุงมือชนิดนั้นเนี่ยไม่เหมาะสมกับสารเคมีนั้นๆ ตัวอย่างเช่น หมายเลขหนึ่งนะคะอะเซตัลดีไฮด์นะคะเราจะไม่สามารถใช้ถุงมือที่เป็นไนไตรที่เป็นสีเขียวนะคะเนื่องจากว่ามีรหัสเนาะที่เป็นสีแดงนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ถุงมือเราก็จะต้องดูนะคะ code chart พวกนี้ตามไปด้วยนะคะเพื่อที่จะ มีการเลือกใช้ถุงมือที่เหมาะสมกับงานของเรานั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะขนาดของถุงมือก็มีความสำคัญกับการใช้งาน พยายามจะเลือกขนาดถุงมือให้เหมาะสมกับไซส์มือของเรานะคะไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะก็จะมีความหนาของถุงมือที่จะต้องพิจารณา glove thickness หรือในบางกรณีมีหลายๆคนนะคะที่ใช้ถุงมือที่มีแป้งแล้วเกิดการแพ้แป้ง หรือถุงมือที่ผลิตจากยาง บางคนอาจจะมีการแพ้ยางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันก็จะมีถุงมือชนิดที่ไม่มีแป้งนะคะเป็นแบบ non powder glove เพื่อที่จะปกป้องนะคะไม่ให้เราเกิดการแพ้แป้ง และเมื่อเกิดการแพ้แล้วเนี่ยนะคะผู้ใช้งานอาจจะมีการระคายเคือง และสามารถมีแผลที่เปิดตราบใดที่เรามีแผลที่เปิดเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะใส่ถุงมือ อาจจะมีสารเคมีเข้ามาในร่างกายของเราได้ อันนี้ก็จะเป็นหลักการของการเลือกใช้งานที่เหมาะสม ในการใช้งานที่เหมาะสมนั้น เราจะต้องมีการประเมินกิจกรรมที่เราทำสารเคมีที่เราทำหรือสารก่อโรคต่างๆนะคะที่เราทำนอกจากนี้แล้วเราจะต้องมีการสวมใส่และถอดถุงมืออย่างปลอดภัยและถูกต้องนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยต้องมีการทิ้งและทำลายถุงมือ โดยเฉพาะถ้าหากเป็นงานหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเชื้อโรคนะคะให้ถูกต้องตามหลักความปลอดภัยทางชีวภาพด้วย ในกรณีนะคะถุงมือบางชนิดที่เราจะต้องใช้ซ้ำหรือ reusable glove นะคะ ก็จะต้องมีการล้างนะคะแล้วก็ decontaminate ให้ถูกต้อง ก่อนใช้งานนะคะต้องมีการตรวจสอบว่าถุงมือนั้นมีรูหรือรอยรั่วก่อนใช้งานหรือเปล่า นอกจากนี้แล้วนะคะก็จะมีลักษณะนะคะของการหลีกเลี่ยงการสัมผัสขณะการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ส่วนตัวนะตัวอย่างเช่นนะคะอุปกรณ์สำนักงาน เสื้อผ้าปากกาเก้าอี้คอมพิวเตอร์นะในขณะที่เราสวมถุงมือนะคะเพราะว่าเราอาจจะไปปนเปื้อนสารเคมีนะคะหรือเชื้อก่อโรคกับอุปกรณ์ส่วนตัวหรืออุปกรณ์สำนักงานได้ นอกจากนี้แล้วนะคะถ้าหากเรามีการเคลื่อนย้ายนะคะสารเคมีนะคะหรือเชื้อโรคต่างๆ แน่นอนนะคะเวลาที่เราออกจากห้องปฏิบัติการ เราจะต้องมีการถอดถุงมือ แต่ว่าเราจะมี secondary container หรือว่ามีภาชนะรองรับสารเคมีหรือเชื้อโรคนะคะที่เราต้องทำการขนย้าย และนะคะเมื่อถึงปลายทางเราจะต้องมีการสวมถุงมือคู่ใหม่ เมื่อถึงปลายทางแล้วถึงจะขนย้ายเป็นต้นนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราใช้งานเสร็จนะคะถอดถุงมืออย่างถูกต้องนะคะตามหลักความปลอดภัยแล้วนะคะเราจะต้องมีการล้างมือที่ถูกต้องนะคะทุกครั้งด้วยกัน ในรูปนี้นะคะจะเป็นการถอดถุงมืออย่างถูกต้องสำหรับถุงมือที่ใช้งานเพียงครั้งเดียว เราจะถอดถุงมือจากรูปทางด้านซ้ายไปก่อนนะคะโดยการ จับถุงมือทางด้านนอกแล้วดึงนะคะแล้วทำการลอกโดยการพลิกถุงมือทางด้านในออกนะคะตัวอย่างเช่นทางด้านซ้ายมือก่อนเอาออกมาแล้วนะคะแล้วถึงจะใช้นิ้วที่สะอาดสอดเข้าไปทางด้านในแล้วลอกออกเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการถอดถุงมือแบบนี้นะคะจะเป็นวิธีการที่ถูกต้องนะคะแล้วเราจะมีการสัมผัสสารเคมีหรือสารก่อโรคน้อยที่สุดนะคะจากนั้นเราก็ทำการล้างมือนะคะอย่างถูกวิธีสำหรับอุปกรณ์ปกป้องผิวหนัง Skin Protection Equipment จะเป็นอุปกรณ์ที่ปกป้องในส่วนของลำตัวแขนขาส่วนบนและส่วนล่างนะคะดังนั้นเนี่ยในการปกป้องนะคะจะป้องกันอันตรายจากการกระเด็นหกของสารเคมีหรือสารก่อโรคนะคะหรือสารชีวภาพอื่นๆที่สามารถหกกระเด็นมายังผู้ปฏิบัติงานรวมไปจนถึงนะคะเศษวัสดุกระเด็น flying objects นะคะและสารกัมมันตภาพรังสีนะคะ radiative material เป็นต้น หลักการในการเลือกอุปกรณ์ปกป้องในส่วนของผิวหนังแน่นอนก็คือจะพิจารณาจากปฏิบัติการหรือกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันฉะนั้นเนี่ยจะพิจารณาถึงชนิดของสารเคมีปริมาณของสารเคมีหรือสารชีวภาพสารกัมมันตภาพรังสีสำหรับหลายๆแลบนะคะที่มีทั้งสารเคมีรวมไปจนถึงสารกัมมันตภาพรังสีเราก็ต้องมีการพิจารณาหลายๆสิ่งร่วมๆกันประการที่สองดูซิว่าส่วนของสารเคมีที่ติดไฟมีปริมาณมากน้อยแค่ไหนหรือกิจกรรมที่เราทำในวันนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างและในกิจกรรมที่เราทำมีเปลวไฟหรือเปล่า Open Flame หรือเปล่าหรือกิจกรรมนั้นนะคะมีความร้อนเกิดขึ้นหรือไม่การใช้สารเคมีการใช้สารชีวภาพในห้องปฏิบัติการเป็นห้องปฏิบัติการที่มีการควบคุมทางวิศวกรรมที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะและมีความเหมาะสมหรือเปล่านะคะกับกิจกรรมที่หรือปฏิบัติการที่เราทำนอกจากนี้แล้วนะคะกิจกรรมที่เราทำนั้นมีการประเมินความเสี่ยงหรือความเสี่ยงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะมีมากหรือน้อยนะคะเกิดการหกกระเด็นนะคะของสารเคมีหรือเชื้อโรคอย่างไรตัวอย่างเช่นบางห้องแลบอาจจะมีการกลั่นสารเคมีการใช้ความร้อนนะคะ มีไอระเหยหรือบางห้องแลบนะคะอาจจะใช้เครื่อง centrifuge ที่อาจจะต้องมีการปั่นเหวี่ยงนะเกิดละอองฝอยต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกจากกิจกรรมหรือการประเมินของกิจกรรมที่ที่เราทำนั่นเองนอกจากนี้แล้วของแต่ละห้องแลบเนี่ยมีมาตรการสำหรับในการลดการกระจายแพร่ของเชื้อโรคอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะชนิดของอุปกรณ์ปกป้องส่วนบุคคลเรามักจะหมายถึง lab coat หรือเสื้อปฏิบัติการหรือเสื้อแลบของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นหนึ่งชนิดของ lab coat เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ปกป้องนะคะ ทุกๆ experiment หรือว่าทุกๆปฏิบัติการของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกประเมินจากกิจกรรมหรือปฏิบัติการที่เราทำด้วยนะคะ คราวนี้เราลองมาดูหลักการอุปกรณ์ปกป้องส่วนของผิวหนังนะคะ การเลือก lab coat หรือว่าเสื้อแลบของเรานั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราควรจะเลือกที่บริเวณแขนนะคะเป็นแบบหุ้มนะคะหรือปลายปิดเพื่อที่จะหุ้มมาจนถึงคลุมข้อมือของเรานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะป้องกันในส่วนของแขน ก็จะนิยมเป็นเสื้อแลบที่เป็นแขนยาวนะคะ จะเป็นแขนจ้ำที่คลุมจากข้อศอกมาจนถึง หุ้มในส่วนของข้อมือ นอกจากนี้แล้วเนี่ย lab coat ที่ดีกระดุมเนี่ยจะต้องเป็นกระดุมแบบตีนตุ๊กแกนะคะหรือเป็นแบบ snap หรือถ้าเป็นกระดุมจะต้องมีการถอดง่ายนะคะเนื่องจากว่าเวลาที่มีสารเคมีหกกระเด็นแล้วเราจำเป็นที่จะต้องถอดเสื้อแลบเราสามารถกระชากหรือดึงออกมาได้อย่างรวดเร็วไม่กี่วินาทีนะคะดีกว่าที่เราจะต้องมีการใช้ระยะเวลาในการแกะออก นอกจากนี้แล้วนะคะควรจะ สวม lab coat ให้คลุมในส่วนของแขนต่อถึงในส่วนของถุงมือนะคะ ไม่ควรที่จะพับแขนเสื้อขึ้นมานะคะเพราะว่ามันก็คือจะไม่มีความปลอดภัยแล้วก็มีความเสี่ยงในการที่ส่วนของแขนของเราเนี่ยได้ได้ได้รับในส่วนของสารเคมีเป็นต้นนะคะในรูปนี้นะคะก็จะมี เสื้อปฏิบัติการที่เป็นแบบ ใช้ซ้ำนะคะแล้วก็มีชนิดนะคะที่เป็นแบบใช้แล้วทิ้ง ถ้าเป็นแบบใช้ซ้ำนะคะ reusable lab coat นะคะก็จะเป็นรูปนะคะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือกับตรงกลาง ซึ่งก็จะเป็นเสื้อแลบที่เป็นแขนยาวนะคะยาวคลุมลงมา แต่ถ้าเป็น disposable gown นะคะก็จะเป็นเสื้อแลบที่ใช้แล้วทิ้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี ลักษณะที่เป็นรูปทางด้านขวามือเป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เลือกใช้ ให้ถูกต้องนะคะหรือนะคะในบางกรณีที่จะต้องเป็นกิจกรรมที่จะต้องใช้น้ำนะคะหรือว่ามีความชื้นนะคะเราอาจจะมีการเลือกในส่วนของ Repon นะคะหรือเป็นผ้ากันเปื้อนเพื่อป้องกันในส่วนของการกระเด็นใส่ทับลงไปบนเสื้อกราวนะคะหรือในกรณีปกป้องนะคะส่วนของแขนมาจนถึงข้อศอกและต้นแขนนะคะเราอาจจะมีการใส่บางชิ้นส่วนที่เราเรียกว่า sleeve นะคะคลุมขึ้นมา ถึงต้นแขนก็ได้ หรือในกรณีที่เป็น barrier gown นะอันนี้เราจะใช้ในงานทางด้านโรงพยาบาลนะคะก็เป็นกราวที่สวมทางด้านหน้าแล้วก็มีเชือกผูกทางด้านหลัง นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าหากเป็นงาน ทางด้านชีวภาพนะคะหรือเป็นเชื้อก่อโรคระดับสูง เรามักจะใช้ชุดที่เป็นแบบใช้แล้วทิ้งที่เป็นแบบจัมสูทจะเป็นชิ้นเดียวเป็นชุดที่เป็นกางเกงคลุมตั้งแต่ข้อเท้านะคะมาจนถึงลำตัวแล้วก็ถึงส่วนหัวแล้วก็ถึงข้อมือพวกนี้เนี่ยจะช่วยในลักษณะของการป้องกันทั้งร่างกายนะคะอยู่ในชุดเดียวก็จะเป็นลักษณะของจัมสูทเป็นต้นนะคะและในกรณีสุดท้ายนะคะก็คืออุปกรณ์ป้องกันเท้าหรือ Foot Protection Equipment ในส่วนของ Foot Protection Equipment นั้นตัวอย่างเช่นในส่วนของรองเท้านิรภัยนะคะ รองเท้านิรภัยหรือ Leather Safety Footwear หรือ Safety Shoes นั่นเองนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าที่เป็นปลายปิดทางด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังเพื่อป้องกันไม่ให้สารเคมีหรือว่าเชื้อโรคหยดลงหรือกระเด็นลงมาที่เท้าของเราหรือมีวัสดุแหลมๆทิ่มแทงหรือแม้กระทั่งในงานบางงานนะคะอาจจะต้องมีรองเท้าที่ป้องกันกระแสไฟความร้อนหรือความเย็นจัดซึ่งก็จะแล้วแต่งานหรือปฏิบัติการที่เราจะทำนอกจากนี้แล้วก็ยังมีอุปกรณ์คลุมรองเท้านะคะหรือเราเรียกว่า shoe cover ตัวของ shoe cover นั้นจะเป็นพลาสติกที่ทำหน้าที่ในการป้องกันการปนเปื้อนไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเชื้อก่อโรคสารเคมีในบริเวณเท้าและรองเท้าในขณะปฏิบัติการเราก็จะใส่รองเท้านะคะที่เป็น safety shoe ก่อนแล้วเราถึงจะใส่อุปกรณ์คลุมรองเท้าหรือ shoe cover อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในรูปที่อยู่ในสไลด์นี้นะคะก็จะเป็น shoe cover นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยในบางงานนะคะที่จะต้องมีการสัมผัสกับของเหลวหรือในสภาวะที่ชื้นแฉะก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็น cover มาจนถึงหัวเข่าได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะป้องกันทั้งในส่วนของเท้ารองเท้าแล้วก็ในส่วนของขาของเราได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ปกป้องในส่วนของเท้าอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเอกสารอ้างอิงนะคะที่สามารถหาอ่านได้นะคะแล้วก็ เป็นเอกสารอ้างอิงที่ใช้สำหรับในการเตรียมการบรรยายในครั้งนี้นะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับการบรรยายเรื่องอุปกรณ์ปกป้องส่วนบุคคลหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปฏิบัติงานทุกท่านขอบคุณค่ะ